ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเมษายน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงพักสงบอยู่ในเรา ขณะที่เราเตรียมเจ้าให้พร้อมสำหรับวันนี้ จงให้พระสิริของเราส่องสว่างอยู่เหนือเจ้า ในขณะที่เจ้ารอคอยเราด้วยความไว้วางใจ จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่า เราคือพระเจ้า ลูกเอ๋ย เจ้าต้องเป็นทั้งผู้รับและผู้ทำ เพื่อที่เจ้าจะไว้วางใจเราได้ จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา เมื่อเจ้าพักสงบอยู่ในเรา แล้วเราจะสร้างความไว้วางใจขึ้นระหว่างเราและเจ้า ลูกเอ๋ย เมื่อเจ้าตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตด้วยการยืนยันที่จะวางใจในเรา เจ้าก็ได้มีส่วนร่วมกระบวนการนี้ด้วย เราอยู่กับเจ้าเสมอ ดังนั้นเจ้าจึงไม่ต้องเกรงกลัวสิ่งใดเลย ความกลัวของเจ้ามักแสดงออกผ่านทางการวางแผนที่มากเกินไป เจ้าเคยชินกับการวางแผนและบัดนี้เจ้าเพิ่งจะรู้ว่ามันครอบงำเจ้าและคอยกีดขวางไม่ให้เจ้าใกล้ชิดกับเรา ลูกเอ๋ย จงสำนึกในท่าทีของเจ้าในเรื่องนี้และต่อต้านมัน จงหันกลับมาหาเราผู้รอคอยเจ้าอยู่เสมอ แล้วเราจะยอมรับเจ้ากลับมาโดยไม่มีการลงโทษใดๆ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อที่ สิบ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน โรมบทที่ แปด ข้อที่ หนึ่ง ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระคริสต์ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
อยู่ในความรักที่ฉันเดินกับพระองค์จะวันไหนทุกอย่างดูสวยงามอยู่ในรักที่หัวใจเรามั่นคง